สวัสดีครับพ่อชกุลนะครับ มื้อนี้ได้ฤกษ์งามยามดีครับผม เอ้เก็บขี้ยางขายครับผมมื้อนี้เก็บขี้ยางขายครับผม ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วพี่น้องเอ้ยได้หลายมีดแล้ว นี่ใส่สลิงมาเลยครับใส่สลิงมาเลยเนี่ย เนี่ยใส่สลิงมา บ่ต้องไปย่างครับบ่ต้องย่างย่างย่างเก็บแล้วก็เก็บใส่สลิงเลยครับผม เออแล้วก็มาเทใส่ร่วมกันทีเดียวเลยครับขายที่เดียวเลยครับมองเดียวอจอครับอ่า อ่าเทเสร็จแล้วก็ไปเก็บต่อครับผม นี่แหละครับเก็บก็เก็บอย่างที่แหละครับผมเก็บใส่ถังครับเก็บผู้เดียวครับมาผู้เดียวครับสายเดียวครับผม บ่ได้ยากอีหยังครับภาษาเก็บขี้ยางก็ซื้อครับนี่ นี่เต็มถังปุ๊บมาเอาไปใส่ซาเล้งครับผม นี่ใส่ซาเล้งแล้วก็มาเก็บต่อครับผม นี่เก็บวนไปวนมานะครับจนเบิดสวนครับผม เนี่ย นี่ก้อนใหญ่ๆครับก้อนใหญ่ๆนะครับเนี่ยใหญ่ๆเด้ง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 ๆครับผมเนี่ย <laughs> นี่ต้นใหญ่ต้นน้อยครับผมสลับกันครับอย่างก้อนใหญ่ก้อนน้อยครับผม นี่อันนี้จะเป็นก้อนใหญ่ครับผม นี่แล้วแล้วก็ไป เงี้ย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 แว่นครับแว่นในส่วนยางครับผมเบรกเกียกนะครับผมเนี่ย เทครับเทเทเทครับเทเท นี่กองกองร่วมกันไว้ครับลงร่วมกันไว้ลงกันไว้ได้หลายได้หลายได้หลายมันนี่บลูเสียได้จักบาทนะครับผมอืม อืมราคายางช่วงนี้ขึ้นนะครับเด้อช่วงนี้ขึ้นเด้อเออหมูเจ้าขายยี่สิบเก้าครึ่งสามสิบครับครับ ต่อกิโลครับผมแต่ของเจ้าของบ่เคยได้คือเขาครับผม วันนี้บ่รู้ว่าเสียได้จักบาทครับผม มาลองลุ้นกันมาครับผม เอ่อว่าเป็นค่าแสนจักบาทนะครับเนาะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บดูครับเก็บเก็บเก็บครับเก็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 บขี้ยางครับขายขี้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 ยางครับเก็บแล้วก็นอนทาครับผมทาให้แม่ค้ามาเอาครับเป้งจักพักหนึ่งครับแม่ค้ามาเอาแล้วครับนี่เอาเก็บใส่เข่ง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  นี่ครับเก็บใส่เข่งครับผมเนี่ย อ่าเก็บสองคนครับกับน้องเมียนะครับเนาะโอ้ นี่ครับเก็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 บได้ประมาณ หนึ่งสองสี่เข่งครับผมได้ประมาณสี่เข่งนี่ละอืมอืมสี่เข่งสี่เข่ง เออเขาก็สั่งอ่าเก็บแล้วก็สั่งครับผมสั่ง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  นี่จักกิโลวะจักกิโลวะโอ้ บ่พอครับบ่พอใส่อีกอืมเออเขาก็เขาหักเข่งครับสองกิโลครับผมเออ ส่วนเหลือก็เป็นห้องครับผมนี่ใส่กระเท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 ครับเทเทเทครับ เนี่ย ขายแบบนี้ครับสะดวกสบายครับขายแบบนี้นะ เออบ่ต้องไอ้ลากไปไกลครับผมนี่แม่ค้ารับซื้อยางฮอตมองครับผมฮอตมองฮอตสวนเลยครับผม เนี่ยโอ้บ่พอพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเออโอเคโอเคไปครับใส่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 ครับ เนี่ย อืมสองคนครับเข็นสองคนเลยเออคนเดียวก็สิหนักแน่นอนประมาณห้าสิบห้าสิบกว่าครับห้าสิบโลเออแต่ละเข่งเนาะเออได้ประมาณนี้แหละครับผม อืมได้ประมาณสี่เข่งเนาะครับเนาะ เอองวดนี้มัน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  นี่ครับเข่งสุดท้ายแล้วครับเข่งสุดท้ายแล้ว โอ้แม่ค้าใจดีครับนี่หาเครื่องดื่มมาให้ครับผมให้เครื่องดื่มมาให้มาให้กินพร้อมงวดนี้โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วดำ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  เออเสร็จแล้วก็รับตังค์ครับผมซ้ำนี่แหละครับ